こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる、不思議なポッケで叶えてくれる。空を自由に飛びたいな。
はい、タケコプター。
あんあんあん、とっても大好きドラえもん。宿題当番、試験にお使い、あんなことこんなこと大変だけど、みんなみんなみんな助けてくれる、便利な道具で助けてくれる。おもちゃの兵隊だ。
それ、突撃。
あんあんあん、とっても大好きドラえもん。
<laughs> โดราเอมอนตอนทายปัญหารอบโลก
ใจแอนโป๊กโป๊กควิชมาแล้ว ต่อไปคือคำถาม ทำยังไงถึงจะกระโดดได้สูงกว่าภูเขาไฟฟูจิ
เอ๊ะ
เฮ้ย ให้โดดให้สูงกว่าภูเขาไฟฟูจิเนี่ยนะ
จะเป็นไปได้ยังไงเล่า
อื
เอาละจะหมดเวลาแล้วนะสาม
ม
สอง
ฮะ
หนึ่ง
คิดไม่ออก
หมดเวลา คำตอบก็คือแค่เรากระโดดเฉยๆนี่แหละเพราะภูเขาไฟฟูจิกระโดดไม่ได้อยู่แล้วเราโดดสูงกว่าปั๊บปั๊บ
ไงดีล่ะ
โอ้ยขี้โกงอ่ะ
ตามที่ตกลงไว้ถึงเวลาปอกปอกกันแล้วเพื่อน ป๋อง
อ๋อ
ปอกนะเฮ้ยเอาไว้มาเล่นอีกนะสนุกจังเลยเขกหัวคนเล่น
เฮ้ยแย่จังเลยเล่นไปก็ไม่เห็นจะมีประโยชน์สักนิด
อืมแต่มันก็น่าหนุกอยู่นะเอ้าอืม
ไม่สนุก
อืม
ขืนเป็นแบบนี้มีหวังโดนเขกหัวตลอดแน่
จะอ้าวเฮ้ยเอ้ย
นี่โดราเอมอนเอาของวิเศษที่เฉลยคำตอบได้ออกมาทีสิ
เฮ้ยมันมีที่ไหนกันเล่าเกมทายปัญหาน่ะมันต้องคิดคำตอบเองถึงจะสนุกดิ อะแต่ว่ามีวิธีให้ตอบเกมทายปัญหาได้นะอ่ะฝึกฝนบ่อยๆไงเล่า เครื่อง Action Quiz นี่คือเครื่องเกมทายปัญหายุคอนาคต
เครื่องเกมทายปัญหา
ให้ตอบปัญหาโดยใช้ของวิเศษต่างๆมาช่วยกันยังไงเล่า
อืม ไม่เข้าใจเท่าไหร่แต่ก็น่าสนุกดีเนาะ
ถ้าตอบถูกนะก็จะมีเหรียญทองออกมา แต่ถ้าตอบไม่ได้นายจะโดนฟ้าผ่าเปรี้ยง
จื้ย
<laughs> ความเร้าใจดีแล้วมันน่าสนุกละ
เอ๊ะ เอ๊ะอืม มาเอาสิ
กดปุ่มนี้นะเพื่อเริ่มเล่นได้เลย
ฮึม ฮึบ
ฮ่าฮ่าตื่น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  Action Quiz มาแล้ว
ไม่ได้
ฮ่าฮ่านี่มาแล้ว โจทย์ก็คือ ให้แช่น้ำทะเลในจุดที่ยืนอยู่
เฮ้ยจะเป็นไปได้ยังไงเล่า ใจกลางโตเกียวมันจะไปมีทะเลได้ยังไงกัน
ทำได้นะเอออาจจะคิดออกแล้วด้วยล่ะเออ
เอ๊ะ
อ่ะอ่ะมีเวลาให้คิดสามสิบวินะ เร็วๆเข้าที่ใช้ของวิเศษจากอนาคตช่วยไงเล่า
อันไหนอะ
เข็มขัด time machine ไงพอใช้แล้วจะมีแค่เวลาที่เปลี่ยนแต่ว่าสถานที่ยังเหมือนเดิมเลย
เอ๊ะ อืม
โถ่ขี้เกียจรอแล้วนะ
อืม ยา แพ้จนได้
ถ้าอย่างนั้นก็จะเฉลยให้ฟังนะ อ่ะเอานี่แหละนี่ <laughs> เข็มขัด time machine
แล้วมันจะทำอะไรได้เหรอ
ย้อนไปอดีตไกลๆในจุดเดิมยังไงเล่า
อืม
อ่ะคาดเข็มขัดอึ๊บกดอึ๊บ
อืมกดแล้วอืมหืม หืม
ว่าไงล่ะไงอ่ะเดี๋ยวลงทะเลแล้วใช่ไหมล่ะ
ว้าย
ฮ่านานแสนนานมาแล้วนะโตเกียวเคยอยู่ใต้ทะเลเพราะอย่างนั้นแค่ย้อนเวลากลับไปก็พอแล้ว
พอไม่เอาแล้ว โถ่เอ้ยโดราเอมอนดันเอาเครื่องพิลึกออกมาทำไมก็ไม่รู้เออเออ เฮ้ยไอ้เงี้ย
ไม่ได้นะโนบิตะเกมทายปัญหาเนี่ยนะชุดหนึ่งมีสี่ข้อต้องทำให้ครบ
ไม่เห็นบอกกันบ้างเลยอ่ะ ปล่อยฉันไปเถอะขอร้องอ่ะ
โอ้ยช่วยไม่ได้เนี่ยนะถ้างั้นก็กดปุ่มขอตัวช่วยเอาละกัน
คืออะไรเหรอ
ถ้ากดปุ่มขอตัวช่วยก็จะให้ใครสักคนมาช่วยคิดได้แต่ว่าต้องแลกกับ
จริงเหรองั้นกดแล้วนะ
อ้าวกดเลยเหรอ
ขอตัวช่วย
โอ้ย จะจะให้เพื่อนที่โรงเรียนคนหนึ่งมาช่วยคิดกันก็ได้ใช่ย่อ
นายน่ะยังอ่านไม่จบนะ
อะแต่ถ้าตอบไม่ได้จะโดนไฟช็อตแรงถึงห้าเท่าเลยเหรอ
แล้วจะขอให้ใครมาช่วยเล่า
ก็ต้องเด็กคิซุงิอยู่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเด็กคิซุงิอยู่ไหนเนาะฮะเจอพอดีเลย <laughs> จะเอาใจแอนเหรอ
อ๋อโนบิตะมาเล่นป๊อกป๊อกควิสกันอีกกับพวกนี้เปล่า
อ๋อคงไม่ได้หรอกตอนนี้ฉันเล่นควิสอย่างอื่นค้างอยู่นะ
ควิสช่องอื่นอย่างนั้นเหรอ
อ่ะ อ่าก็แบบว่า
ฟังดูน่าสนุกนี่ฉันจะเล่นด้วยเองละกันนะ
ฮะ
ไว้ใจฉันได้เลยฉันมีพรสวรรค์ด้านนี้นะอ่ะเดี๋ยวจะเอาเหรียญทองมาให้ดูให้ได้เลย
โถ่
เฮ้ยขี้คุย
ย
พวกนายน่ะกดปุ่มเริ่มพร้อมกันเลย
โอเค
ลงทะเบียนเรียบร้อยข้อที่สอง
มาเลยมาเลย ฮะ
อืมเอา
เอา เจ็บ
เป็นไง ออกมาแล้ว
โจทย์คือให้วนรอบโลกจากตะวันตกไปตะวันออกภายในหนึ่งนาทีฮะ มนุษย์หน้าไหนจะทำแบบนั้นได้เล่า อู้
ฉันรู้คำตอบแล้วล่ะ
ฮะจริงเหรอ
อ๋ออ๋อ
โดราเอมอน เอาไอพ่นความเร็วเหนือเสียงหรือดาวเทียมออกมาดิ
ถึงใช้ของพวกนั้นก็ไม่ทันเวลาอยู่ดีแล้วนะ
เอ๊ะอะงั้นอ่ะเฮ้ยเอาไฟฉายขยายส่วนให้ตัวใหญ่ๆแล้วก็เดินรอบโลกไปเลยแป๊บเดียว
ถ้าตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะไม่มีทางยืนอยู่บนพื้นโลกได้หรอก
เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วนะ
ฉันรู้แล้วนะเฮ้ยเครียดอืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
ห้า สี่
เออหนวกหูไฟ
สาม สอง
นี่นี่แน่
จ้า
นะ ก้าเหือ
ปะโตเพราะใจแอนแท้ๆเลย
เดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังเลยนะ
ใช้ประตูไปไหนก็ได้เหรอ
แล้วนายจะไปไหนอะ
เอาละอ่ะอุ๊บนี่ตรงนี้ ที่นี่ก็คือขั้วโลกเหนือ
รู้แล้วหนาวหนาว
แล้วแล้วมันทำไมเหรอ
โจทย์บอกว่าให้วนรอบโลกในหนึ่งนาทีเป็นพอใช่ไหมเล่าแต่เขาไม่ได้บังคับว่าที่ไหนไง ฮ่าดังนั้นถ้าวิ่งรอบธงตรงจุดนี้ก็ถือว่าได้วนรอบโลกตามโจทย์แล้วยังไง
ยื้อเจ็บใจนะ
แบบนี้ใครจะไปคิดได้ล่ะ
วนๆแค่นี้เองแค่นี้เองนะ
ข้อที่สาม
เอาละข้อนี้จะตอบให้ได้เลยคอยดูเนี่ย
ฝากด้วยนะใจแอน
เฮ้ยเอ้า
โจทย์คือให้วิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเฮ้ยโดราเอมอนขอยืมคอปเตอร์ไม้ไผ่ดิ
อุ้ยไม่ได้แล้วนะแบบนั้นนะไม่เรียกว่าวิ่ง
เอา
เฮ้ยขี้โกง
ปล่อยฉันลุยเอง
เย้
เอาละเริ่มได้
โห
เฮ้ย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 
อ่ะฮะ
ไง
เต็มที่ก็คงจะแค่สิบกิโลเท่านั้นแหละ
เฮ้ยหน่อยงั้นด้วยความเร็วด้วยพลังใจเต็มร้อยของใจอันไปเลย
พยายามเข้านะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พยายาม
เอาไป
เฮ้ยเฮ้ย
เข้าใจ
เอาเอาเลย
ฮะ
แอน
เอาเอาเอาเต็มที่เต็มที่
จ้าโดนอีกแล้วอ่ะเออนึกว่าจะถูกแล้วซะอีกนะเออ
เอ
โอ้ย
อ
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเลย
ตาย
ฮึบอ่าฮะ
ที่ไหนอะเนี่ยฮะ
ที่นี่อยู่บนเส้นศูนย์สูตรนะ ทีนี้ก็แค่วิ่งไปทางทิศตะวันออกก็พอ
ทำไมอ่ะ
โลกหมุนหนึ่งรอบจะใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมทั้งทุกสิ่งที่อยู่บนผิวโลกก็จะเคลื่อนที่ตามโลกไปด้วยถ้าใกล้เส้นศูนย์สูตรความเร็วก็จะเกิน หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรอีกนะ ดังนั้นแค่วิ่งอยู่บนเส้นศูนย์สูตรด้วยความเร็วปกติก็จะได้ความเร็วกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วล่ะ
โอ
โอ้
้
เป็นไง
คำถามนี้ยากกว่าที่คิดเยอะเลยฮะ
ถ้าให้เด็กคิดตรงนี้ช่วยก็คงจะดีอ่ะ
ว่าไงนะ ฉันขอเอาชื่อเจ้าแห่งควิสเป็นเดิมพัน
คำถามสุดท้าย
อุ้ย
เออมีอะไรออกมาด้วยอ่ะ
ฮะ เออนี่มันอะไรวะ
ให้เอากล้องแสงอาทิตย์วางตากแดดบนพื้นโลกโดยต้องให้โดนแดดต่อเนื่องกันนานสามสิบชั่วโมงถ้าฟ้ามืดก่อนจะต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นด้วย
เฮ้ย
โดราเอมอนกล้องแสงอาทิตย์คืออะไรเหรอ
อ่ากล้องแสงอาทิตย์ก็คืออุปกรณ์สร้างภาพถ่ายโดยใช้แสงแดดอบจนเกิดเป็นภาพ
โดนแดดติดกันสามสิบชั่วโมงเนี่ยนะโลกนี้มีที่ไหนเวลากลางวันยาวขนาดนั้นน่ะ
ไปนี่นี่ เอาไปที่ซาลอนอาบแดดกันดีกว่า
โอ้ฉลาดสมเป็นใจแอน
<laughs> ไงเป็นงั้น
ไงเนี่ย
เฮ้ยถ้าตอบด้วยวิธีบ้าๆแบบนั้นจะโดนฟ้าผ่าไงเล่า
ถ้างั้นวิ่งตามพระอาทิตย์ไปเรื่อยๆเอามา
เออ อ้า
อีกแล้ว
อย่าไปอยู่ใกล้พระอาทิตย์อ่ะ
อ้าอีกแล้วโอ้ย
อ่า อ่าอ่า
เขาเขียนคำว่าบนพื้นโลกอยู่ไม่ใช่เหรอ ถ้าตั้งใจคิดอีกนิดก็จะรู้เองอะนะ อ่ามันมีที่ที่มีแสงอาทิตย์อยู่นะที่นั่นไงเล่าคิดที่คิดที่คิดแล้วเร็ว
เออเออเอ้ยอ่ะถ้างั้นแล้วก็
ถ้าอย่างนั้นทำไมเหรอ
หนีก่อนได้เปรียบไปละ
ใจแอ
เอาเหรอ
น
หนีไปให้ไกลไกลสุดโลกเลยจะได้ไม่โดนฟ้าผ่าอ่า
แต่ว่าจะหนีไปที่ไหนล่ะ
เออ อ่ะไปขั้วโลกเหนือเล
เฮ้ย
ย เฮ้ยอ่ะอ่ะหนีมาที่นี่ต้องรอดแน่ๆไอ้ตามมาได้ไง เฮ้ย
ตามมาติดๆเลย
เฮ้ย อ่ะอ่ะวิ่งแล้วอ่ะอ่ะไอ้เลื่อนเอื้อ
ฮะ เฮ้ย โอ้
อ่ะโดนแน่โดนแน่
ห้า สี่ สาม
เออเออ
เฮ้ยไม่รอดแน่เรา
สอง
เออ
หนึ่ง
เออ ว้า
ถูกต้อง
เอ๋
พวกนายน่ะตอบไม่ถูกแล้ว ตอนนี้ขั้วโลกเหนือเป็นฤดูร้อน ก็เลยเป็นเวลากลางวันตลอดเวลา
เอ๋ เอ้ย เหรียญมา
สำเร็จ
เห็นไหมเล่าบอกแล้วจะมีพรสวรรค์ทางด้านนี้มากเลยได้เหรียญทอง
เฮ้ยทำเป็นคุยทำเป็นคุย
นั่นน่ะสิเนอะ
เฮ้ย คุยชะมัดเลยแค่ฟลุกมากกว่าละมั้ง